ตำบลวังแซมตำบลท่าหลวงสัมพันธ์ให้ทุกๆท่านได้รับทราบนะครับ ช่วงนี้ทุกๆท่านนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านก็กำลังจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อสักการะบูชานะครับพระพุทธรูปและรูปเหมือนท่านพ่อนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับจัดเตรียมนะครับเพราะว่าริ้วขบวนต่างๆนะครับกำลังขับเคลื่อนมานะครับเกือบจะถึงแล้วนะครับ เกียรติมาร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับในอำเภอมะขามและหัวหน้าส่วนที่ได้เมตตา มาเป็นองค์ปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับในวันนี้ด้วยนะครับและขบวน
ก็มีผ้ากินอยู่เนาะ
น้ำปลาแต่เขามีไม่ต้องไปวุ่นกับเขาจะอยากวุ่นไปเต็นท์อำนวยการ
ไม่ไป เดินอย่างเงี้ยดีแล้ว
เขาวุ่นของเขากันอยู่ตรงนู้นแล้ว
วันนั้นที่
ไปช่วยปอ
ยกไม่ไหว ขอ
จองแบกไปสิน้ำปลา นี่ไง
ถึงเวลาถึงเวลาก็ไม่เอากันหมดเลย มันก็พูดกันไปถึงเวลาก็ไม่เอากัน เออถึงเวลาไม่เห็นมีใครที่ อ๋อ ได้ได้
หนุมาน หนุมานทางนี้เลยครับหนุมานครับ หนุมานมาทางนี้ครับหนุมานหลงหลงฝูงอยู่
เริ่มทีเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะเป็นอะไร อาการของเธอมันธรรมดาที่ไหน ไม่ต้องเก๊กหล่อไม่ต้องอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม อย่าปล่อยให้ขึ้นมันอันตรายเธอเอ๋ยอย่ากอบจังเลยให้เธอรีบไปรักษา เป็นไข้อาจจะพอรักษาหาย แต่เธอนั้นใจดีเพียงหมอบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่อาการของ เลือดออก มันจะไหม
เด็กแม่ครับ
วันนี้นะครับมีชุมชนนะครับของเทศบาลตำบลปัตตานีนะครับในการ ดูนะครับ ทำแล้วก็ หาปลานะครับ นะครับต่างๆด้วย ขบวนนะครับในปัตตานีนะครับ ของตำบลปัทวีนะครับ ขบวนฟ้อนรำนะครับ ของนะครับเทศบาลตำบลปัทวีนะฮะ ครับ กลองยาวต่างๆด้วยนะครับ ครับ งามนะครับละอองนะครับละอองนะครับ อย่างสนุกสนานนะครับเทศบาลตำบลปัตตานีนะครับ ไปนะครับ อันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านสมศักดิ์ปริสุทธโธเชิญท่านโด นะครับก็กำลังใส่บาตรนะ ร่วมกับ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับพลเรือตรีเกียรติสิรินะครับมนไกรเวชนะครับรองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับและ ท่านปลัดจังหวัดจันทบุรีนะครับรวมทั้งท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีนะครับและหัวหน้าส่วนราชการนะครับผอ.สำนักพุทธนะครับก็ได้หลายๆท่านนะครับจากจังหวัดจันทบุรีนะครับที่ได้ให้เกียรติต้อนรับนะครับคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมส่วนราชการในจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านนายอำเภอมนตรีเกียรติจิตนะครับพร้อมกับคณะส่วนราชการของอำเภอมะขามและท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ คณะส่วนราชการต่างๆนะครับในจังหวัดจันทบุรีที่ได้ให้เกียรติมาร่วมกันนะครับ ตอนนี้นะครับคณะสงฆ์นะครับ กำลังนะครับรับบิณฑบาต
ถ่ายตอนครูใส่มั่ง สี่ทับสอง นี่หายไปครึ่งห้องแล้วมั้งเนี่ยครูว่านะ ถ้ามันลำบากอะ ใครก็ใช่หมด นี่ทางนี้ทางนี้เออเก่งจังเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ
นักเรียนทำกันเยอะๆนะ อาจารย์เนาะ ทำเยอะ
อย่าลืมเลี้ยงมิน่าถ่ายรูปให้แล้ว
อ๋อ
ได้
น้ำได้นะครับ น้ำนะครับน้ำน้ำน้ำ น้ำได้นะครับ อ้าวอยู่น้ำยังหมวกเปแล้ว อ้าว เอาใครจะเอาอีกเชิญครับน้ำนะครับน้ำนะครับ น้ำน้ำอ่อน